ในที่สุดก็ไม่เหงาแล้วได้แป้นบาสมาจาก Spalding ไม่ว่าพื้นที่ไหนก็ติดตั้งได้หมดจะในบ้าน หรือจะหน้าบ้านก็ได้ ติดตั้งง่ายมากมีทั้งแบบหน้าแป้น 44 นิ้วแล้วก็ 50 นิ้ว ปรับระดับได้ตามพื้นที่หน้างาน โครงสร้างเหล็กแข็งแรงมากขนาดมาตรฐานเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกมากสำหรับทุกๆบ้าน เอาไว้ฝึกฝนเพิ่มความแม่น ถูกใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจสั่งซื้อได้ที่ Spalding Thailand สำหรับองค์กรที่มีกิจกรรม CSR มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตุงไงมินเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีเกม 6 ทั้งหมด 2 คู่เลยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟัง ไม่ต้องยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องขนาดนั้น เปิดรายการมาแล้วมันยิ้มเกินความจำเป็นมากๆเลยค่ะแม่เพลย์ออฟปีนี้นี่มันจริง ๆ เลยนะคะ ขออีกที ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ ถ้าหากว่าตอนนี้ใครยังไม่มี NBA League Pass ยังไม่มี Playback ต้องรีบแล้วค่ะเพื่อนๆรายละเอียดทั้งหมดตูจะทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ และตอนนี้ค่ะหา prop ในการเชียร์หาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบาสเกตบอลต้อง Hoop Station www.hoopstationth.com เพียงแค่เพื่อนๆใส่โค้ดส่วนลด 23HWQY แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถได้รับส่วนลด 10%สำหรับสินค้าราคาปกติสำหรับสินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดไปด้วยนะคะ และเพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราสองคนได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ Spalding ด้านข้างนี้เลย คลิกเข้าไปจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งสินค้าอะไรก็ได้เลยนะคะ เข้าสู่ตะกร้าแล้วก็ชำระเงินอะไรก็ได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขออีกนิดนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับตุนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะคะนิวยอร์กนิกส์ที่นำซีรีส์อยู่ 3-2 เดินทางไปเยือนดีทรอยต์พิสตันค่ะ
ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นสถานการณ์หลังพิงฝาหลังชนฝาของ Detroit Pistons ถ้าเกิดแพ้ก็คือจบฤดูกาลแต่เพียงเท่านี้ แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันเทไปทางนิวยอร์กนิกส์หมดเลยครับได้การเล่นเกมบุกที่ดีของเจเรนบรันสันหนีห่างไประดับ 15 แต้มเราก็คิดว่าในวันนี้เนี่ยสงสัยจะจบง่ายๆแล้วแต่สุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นครับ Detroit Pistons สู้ได้ดีเกินคาด พวกเขาต่อสู้ค่อยๆไล่มานะครับนำโดยเคทแคนนิงแฮมวันนี้ 23 แต้ม 7 rebound 8 assist ขโมยอีก 3 ครั้ง บล็อกอีก 1 ครั้ง เรียกว่าทำทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเคทแคนนิงแฮม แต่ปัญหาของเคทในวันนี้ก็คือการยิง 3 คะแนนวงนอก วันนี้ไม่ทำงานดันมาบอดผิดวัน พยายามยิง 8 ครั้งไม่ลงเลยสักลูกเดียว ตัวจริงที่เหลืออยู่ก็เช่นเดียวกันวันนี้ 3 คะแนนไม่ค่อยทำงานครับแต่ยังดีที่พวกเขาทั้งหมดเนี่ยพยายามลุยเข้าไปแล้วก็เก็บฟาวล์ยิงลูกโทษก็ค่อนข้างดี เก็บแต้มตามเกาะมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นอย่างโทเบียสแฮร์ริสหรือว่าจะเป็นเจเรนดูเรนวันนี้ทั้งสองคนช่วยงานเคทแคนนิงแฮมได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าทาง Detroit Pistons เนี่ยถือว่าได้การยิง 3 คะแนนวงนอกที่ดีมากๆในวันนี้แล้วของมาลิกบิสลีย์นะครับนักกีฬาที่ยิง 3 คะแนนลงเป็นอันดับ 2 ของลีกในฤดูกาลนี้ 319 ลูก ในเกมวันนี้เฉพาะครึ่งแรกเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไป 6 ลูก 18 แต้มครับ โดยเฉพาะก่อนจบครึ่งแรกนะครับยิงเป็น buzzer beater เลยครับ ไฟแดงขึ้นพร้อมๆกับเสียงออดหมดเวลาในครึ่งแรก ก็เลยทำให้พิสตันอยู่ดีๆกลับขึ้นมานำเฉยเลย แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับ เปิดเกมมาเนี่ยนิวยอร์กนิกส์เน้นมากๆเลย โดยเฉพาะการเล่นเกมรับ แล้ววันนี้มิเคลบริจิตก็ก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับเจเรนบรันสันได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับ หรือว่าจะเป็นการเล่นการทำแต้มต่างๆ วันนี้ทำไปอีก 25 แต้ม 4 rebound กับ 3 assist โอจีอนุโนบีก็มีหลักระดับ 20 แต้มครับวันนี้ 22 แต้ม 5 rebound ช่วยกันได้ดีมาก ๆ เลย จอชฮาร์ตก็ยังคงขยันต่อเนื่องสามารถทำ double double ได้ 13 แต้ม 10 rebound แต่มีติดอยู่นิดหนึ่งนั่นก็คือเจ้าแคทคาร์แอนโทนีทาวครับ วันนี้เจอปัญหาการฟาวล์ด้วย มันก็เลยทำให้การเล่นเกมบุกการลงสนามของตัวเขาเนี่ยติดติดขัดขัดๆสุดท้ายก็ต้องฟาวเอาออกไปนะครับในช่วงท้ายเกม วันนี้มี 10 แต้ม 15 rebound แต่แต้มของเจ้าแคทเนี่ยต่ำเกินไป จบ quarter ที่3นิวยอร์กนิกส์เป็นฝ่ายนำเข้าสู่ quarter ที่ 4 11 แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นช่องว่างการนำที่ค่อนข้างห่างสำหรับเพลย์ออฟพิสตันยังไม่ยอมท้อครับต่อสู้ และก็สามารถกลับมาบี้มีจังหวะแซงขึ้นมาได้นะครับนิวยอร์กนิกส์เหนื่อยเดือดร้อนมากในช่วงท้าย และในเกมวันนี้นิวยอร์กนิกส์เนี่ยอาจจะไม่รอด ถ้าเกิดไม่มีกัปตันทีมที่ชื่อว่าเจเรนบรันสันครับวันนี้กลายร่างอีกครั้งหนึ่งเป็นเจเรน
อืม
Big Body บรันสันสุดยอดมากๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม เดินหน้าทำแต้มของตัวเองตั้งแต่ช่วง quarter แรกเลยนะครับลุยเข้าไปเก็บฟาวล์ยิง 3 คะแนนยิงระยะกลาง วันนี้เนี่ยพยายามยิง 3 คะแนนเยอะแต่ก็มาพลาด แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ในช่วงท้ายไม่มีลูก
อืม
3 คะแนนลูกไหนสำคัญเท่ากับช่วงท้ายเกมจริงๆ เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเจอการเล่นเกมรับที่แน่นเหลือเกินนะครับของอาซาทอมสันแต่เจเรนบรันสันวันนี้เนี่ยโอ้โหมีการ
ค่ะ
cross ลอดขาโล่งเลยเพราะว่าตัวประกบเนี่ยหลุดขาเกือบพลิก แล้วเจเรนบรันสันเปิดพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ยิง 3 ด้วยซ้าย โอ้โห ยิงลงไปซวบ ดังลั่นสนามไปซวบกระซวกแฟนนิวยอร์กนิกส์เนี่ยแฟนๆสะใจ ในขณะที่แฟนๆของดีทรอยต์พิสตันเนี่ยใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเจเรนบรันสันก็กลายร่างชูอย่างนี้เลย
มองก่อนนะแล้วก็งี้
โอ้โหวันนี้กลายร่างอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
<chuckles>
สมแล้วล่ะครับที่เขาสามารถคว้ารางวัล Clutch Player of the Year ก็เลยทำให้ทางนิวยอร์กนิกส์สามารถปิดซีรีส์เอาชนะไปได้นะครับ 116-113 ปิดซีรีส์ 4-2 มันจริง ๆ ครับเจเรนบรันสันในวันนี้เนี่ยแสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับ
อืมจริงค่ะ
ว่าเขาคือนักกีฬาที่ช่วงบีบๆช่วงยากๆเนี่ยทำได้จริง
อืม
ๆ สมกับที่ตัวของเขาสามารถคว้ารางวัลมาได้ ในเพลย์ออฟตอนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวนะครับของเพลย์ออฟที่มีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้มได้ถึง 5 เกม อันนี้มากที่สุดในเพลย์ออฟณเวลานี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับด้วยผลงานในวันนี้ก็เลยทำให้ใน 3 ฤดูกาลหลังสุดนะครับมีนักกีฬาเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนั่นคือนิโคลาโยคิช เจสันเททัมแล้วก็เจเรนบรันสันในเกมวันนี้ ที่เข้าสู่เพลย์ออฟแล้วมีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้มได้แตะระดับอย่างน้อย 15 เกม ไม่ธรรมดานะครับก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเจสันเททัมระดับนิโคลาโยคิชได้แบบนี้ และในเกมวันนี้กดไป 40 แต้มอย่างที่บอกเนี่ยการทำ 40 แต้มตอนนี้ของเจเรนบรันสันในเพลย์ออฟเนี่ยเทียบเท่ากับลูก้าเทียบเท่ากับเดวินบุ๊กเกอร์ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหใครจะเชื่อว่าเจเรนบรันสันจะก้าวขึ้นมาได้ขนาดนี้
อือฮึ
และตอนนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มในเพลย์ออฟได้แบบมากกว่าระดับตำนานหลายต่อหลายคนในอดีต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพทริกอีวิงไม่ว่าจะเป็นวินส์คาร์เตอร์เทรซี่แมคเกรดี้เรย์อาเลนหรือว่าจะเป็นชอนซี่บิลอัพ เยอะมากๆครับเจเรนบรันสันทำได้อย่างดีจริงๆ และบัดนี้เจเรนบรันสันก็นำนิวยอร์กนิกส์นะครับเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับบอสตันเซลติกส์ตามคาดครับ
จะบอกว่าแฟนๆ Detroit Pistons ฟังมาถึงตรงนี้แล้วถึงแม้ว่าจะแพ้ซีรีส์ไปแต่ว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยนะคะ
ถูกต้อง
Detroit Pistons ต้องบอกเลยค่ะว่าฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ประทับใจแบบสุดๆแล้ว นี่ถ้ากรรมการไม่ตัดสินผิดในเกม 4 นะไม่แน่ค่ะ อาจจะต้องยื้อไปจนถึงเกม 7 เลยก็เป็นได้ค่ะ
ถูกต้อง
เคท แคนนิงแฮมนี่คือแสดงผลงานลุ้นระดับ All NBA เลยค่ะ ฤดูกาลนี้เฉลี่ย 26.1 แต้ม 6.1 rebound 9.1 assist นำทีมที่ชนะแค่ 14 เกมเท่านั้นในฤดูกาลที่แล้วค่ะ มาฤดูกาลนี้ชนะถึง 44 เกม ดีกว่าเดิมเกิน 3 เท่าเข้าสู่เพลย์ออฟอันดับ 6 แบบไม่ต้องลุ้นเพลย์อินเลยค่ะ ที่เหลือก็คือต่อยอดจากฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่
ฤดูกาลหน้าเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่น่าจับตามองมากสำหรับ Detroit Pistons ฤดูกาลนี้บอกเลยค่ะ แฟนๆ อย่างพวกเราทุกคนเนี่ยประทับใจทีมมากๆ
เห็นด้วย
ทีนี้เราขยับไปที่เกมต่อไปค่ะ เกมนี้นะ แฟนๆแซวว่าทำไมเวลาตอนเชียร์เอมิเน่แบบ จะต้องมีท่าออกหมัดแบบลีลามันเยอะ จนบางคนนะเขาบอกว่าหมั่นไส้แล้วนะ LA Clippers ค่ะ เจอกับ Denver Nuggets ค่ะ
เกมนี้นะครับ LA Clippers เนี่ยถือว่าอยู่ในสถานการณ์เดียวกับ Detroit Pistons ถ้าเกิดแพ้ก็จบฤดูกาลทันที ทุกคนเนี่ยพยายามตั้งใจต่อสู้นะครับ แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยทรงเกมมันยังเอียงไปทาง Denver Nuggets ที่วันนี้นิโคลาโยคิชเดินเครื่องทำแต้มของตัวเองนะครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดระดับ 70% field goal เลยนะครับ ไม่ธรรมดา แล้ววันนี้ก็เป็นคนที่ run เกมบุกทุกอย่างให้กับทางทีมเช่นเคย วันนี้ทำไป 25 แต้ม 7 rebound กับ 8 แอสซิสต์จามาลเมอร์รี่ในเกมวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงแบบในเกมที่ผ่านมานะครับ แต่เขาไม่ได้หายไปจากเกม วันนี้ก็ยังคงมีระดับ 20 แต้มสบายๆ จบเกมทำไป 21 แต้ม 8 rebound กับ 8 แอสซิสต์ทั้ง 2 คนเนี่ยช่วยงานทีมทุกอย่างนะครับ อย่างหย่อนกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะเป็น triple double คู่ อีกคนที่น่าชื่นชมในวันนี้ก็คือคริสเตียนบราวน์วันนี้เด็กคนนี้เนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเพลย์ออฟช่วยทั้งยิง 3 ช่วยทั้ง rebound เข้าไปปิดแต้มรอบๆปากห่วงวันนี้เสริมงานร่วมกับแอรอนกอร์ดอนได้อย่างดีมากๆเลย แต่ในส่วนตัวจริงที่หายไปในวันนี้นะครับนั่นคือ MPJ Michael Porter Jr. ที่ดูเหมือนปัญหาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่ซ้ายเนี่ยจะรบกวนตัวของเขามากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ายังดีนะครับที่เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยได้แต้มจากทัพสำรองอย่างรัสเซลเวสต์บรูกที่แน่นอนว่าในเกมวันนี้เนี่ยตลอดทั้งเกมเราจะเห็นว่ารัสเซลเวสต์บรูกก็ยังคงมีความผิดพลาด แต่ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การยิงการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนวันนี้รัสเซลเวสต์บรูกก็ถือว่าทำเต็มที่ และก็มีผลกับทีมช่วยทีมได้เยอะ แม้ว่าจะมีความผิดพลาดอย่างที่บอกนะครับ 14 แต้ม 10 rebound กับ 6 แอสซิสต์แต่จุดเปลี่ยนในวันนี้ของ LA Clippers นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกัน อันนี้ต้องให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมการทำงานของไทรอนลูที่เขามีการปรับเกมนะครับเป็นการปรับแก้เกมณเวลาเกมการแข่งขันกำลังดำเนินอยู่ด้วยซ้ำไป
อืมค่ะ
นั่นคือเรื่องของคริสดัน เราจะเห็นเลยนะครับว่ายกตัวอย่างอย่างในเกมที่ผ่านมาเนี่ยคริสดันเนี่ยทางทีมเดนเวอร์นักเก็ตเขากล้าทิ้งกล้าท้าให้ยิง 3 คะแนน
อืม
แต่ว่าโหลดตัวประกบที่จะตามคริสดันเนี่ยโหลดมาช่วยตามประกบใส่เจมส์ฮาร์เดนช่วยลุมช่วยบีบเจมส์ฮาร์เดนจนเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเล่นยากแล้วก็หลุดจากเกมไปในเกมที่ผ่านมาดังนั้นในเกมวันนี้พอเริ่มไปไม่นานครับเห็นทรงเกมเป็นแบบนั้นอีกทันลาลูมีการขอเวลานอกและปรับเปลี่ยนเอานิโคลัสบาทูมลงมาแล้วก็ลงยาวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงเปิด quarter ที่ 3 เข้าสู่ครึ่งหลังก็เปลี่ยนเป็นนิโคลัสบาทูมยาวๆเลยและพอนิโคลัสบาทูมลงมาเนี่ยช่วยครบเครื่องทุกอย่างมากๆเลยจังหวะที่ทีมที่ตอนแรกปล่อยคริสดันอยู่เนี่ยนิโคลัสบาทูมยิง 3 ได้เกมรับก็ไม่ได้ยวบก็เลยทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในเกมวันนี้นิโคลัสบาทูมเนี่ยโชว์ความครบเครื่องโชว์ประสบการณ์ที่เหนือไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในเพลย์ออฟและเอาประสบการณ์ที่เล่นนานาชาติ international เกมต่างๆเนี่ยเอามาถ่ายทอดในเพลย์ออฟวันนี้ครับวันนี้ตัวของบาทูมเนี่ย6แต้ม5 rebound 6 assist ขโมย2บล็อกอีก3เป็นการบล็อกที่สำคัญทั้งนั้นเลยรวมถึงการยิง 6 แต้มเนี่ยนะครับมาจาก 3 คะแนน 2 ลูก ซึ่ง 3 คะแนน 2 ลูกนั้นมีผลกับทีมมากๆ และเป็นการยิงที่เร็วมากขึ้นลำเร็ว หลายๆ คนอาจจะคิดว่านิโคลัสปทุมยิงเร็วเกินไปหรือเปล่า มันรีบเกินไปไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ใครที่ติดตามดีๆ จะเห็นว่านิโคลัสปทุมเนี่ยเขาซ้อมมาเพื่อการนี้ เขาตั้งใจยิงให้เร็วและยิงให้ลงด้วยและวันนี้ก็ทำสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ตัวของนิโคลัสปทุมเขาแสดงออกมา ร่วมกับบอกดานโดวิชนะครับ นี่ก็ความแม่นจากเซอร์เบีย แต้มอาจจะไม่ได้สูงแต่ช่วยทั้งเกมตามเกมรับช่วย rebound ช่วยเข้าไปป่วนข้างในนะครับ แล้วก็ยังมีเดริกโจนส์จูเนียร์นี่คือ8 rotation หลักเท่านั้นรองจากผู้เล่นตัวจริง 5 คน ใช้แบบนี้ครับสู้กับทางเดนเวอร์นักเก็ตส์และก็ทำได้ และด้วยแผนนี้มันก็เลยทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเล่นง่ายขึ้น วันนี้เราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเปิดโหมดตั้งแต่โชว์เคล็ดวิชามากมายเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นลอดขาพาเพลินและเชิญไปทำแต้ม
จริง เรียกกลับมาได้หมดเลยนะคะ
หรือว่าจะเป็นเคราเนื้อทองวันนี้ก็เก็บลูกโทษดี หรือว่าจะไป side step เจ็บทุกรายวันนี้มาหมด วันนี้กดแต้มต่อเนื่องไม่มีหายไปจากเกมทำไป 28 แต้ม 6 rebound 8 assist field goal ระดับ 50% อย่างที่บอกนะครับว่าในเกมเพลย์ออฟเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวของเจมส์ฮาร์เดนจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้จงได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเขาหายไป
อืม
มีในซีรีส์นี้ดีมาตลอดเพิ่งมาหลุดในเกมที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่วันนี้กลับมาแล้ว และ 28 แต้มในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของเจมส์ฮาร์เดนในเพลย์ออฟยามที่อยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาหลังชนฝาแบบนี้แพ้ตกรอบ หรือที่ทางบ้านเขาเรียกว่า win or go home หรือว่า elimination game ก็ตามเนี่ยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของเจมส์ฮาร์เดนนี่คือเบื้องต้นที่เขาทดสอบพิสูจน์ตัวเองได้ อีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้คือคาวายเลเนอร์ดครับเหมือนเป็นหมัด
ค่ะ
1-2 คาวายเนี่ยมาดีตลอดสภาพร่างกายพร้อมแบบนี้แฟนๆ LA Clippers เนี่ยถือว่ามีลุ้นทุกอย่าง วันนี้เนี่ยต่อเนื่องแม้ว่าจะเล่นยากนะ เจอรุม double team เจอบีบให้เล่นยากๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังจัดไป 27 แต้ม 10 rebound กับ 5 assist เราเห็นทั้งการ fade มุมซ้ายบิดไหล่ขวาหมุนซ้ายหมุนขวาทำได้ทุกอย่างครับ มีจังหวะหลุดเข้าไปยัดห่วง แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเขาเนี่ยพร้อมขนาดไหน ในซีรีส์นี้ยังไม่มีเกมไหนที่ทำต่ำกว่า 20 แต้มได้เลย นี่คือคาวายเลเนอร์สองคนนี้ไม่หายไปจากเกมมีแต้มต่อเนื่องไม่พอนะครับ
อืม
LA Clippers ยังมีทีเด็ดอีกคนหนึ่งนั่นคือ Norman Powell ที่ในเกมวันนี้กลายร่างเป็น Norman Proud ทำให้แฟนๆในสนามภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย Norman Powell มาดีจริงๆนะครับทำให้แฟนๆที่เสียพอลจอร์จไปเนี่ยถึงกับลืมไปเลยว่าเสียพอลจอร์จไปไม่ได้เสียดายอะไรมากมาย เพราะว่า Norman Powell ก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมและในเกมวันนี้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับโอ้โหเดินหน้าทำแต้มของตัวเอง
ใช่
เราจะเห็นการลุยเข้าไปตรงกลางแล้วก็floater อันนี้ลูกทีเด็ด และยังมียิง 3 คะแนนมุมข้าง มีลุยเข้าไปวางบอลข้าม สวนใส่ผู้เล่นที่เข้ามาประกบพรวดช่วงครึ่งหลังในกดคนเดียวถึง 16 แต้มนะครับจาก 24 แต้มของตัวเอง
อืม
โดยเฉพาะช่วงจังหวะท้ายเกมมันมีผลมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกัน LA Clippers เนี่ยนำอยู่ 107-101 และจังหวะขึ้นไปทำแต้มแล้วพลาด นิโคลาโยคิช rebound ได้แล้วโยนเร็วครับ จังหวะนั้นควรจะได้แต้ม
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นรัสเซลเวสต์บรูกรัสเซลเวสต์บรูกน่าเสียดายมากที่วางบอลพลาด
อืม
อันนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆหลายต่อหลายคนก็โจมตีรัสเซลเวสต์บรูกแต่ในภาพรวมทั้งหมดอย่างที่บอกเขาก็มีส่วนช่วยทีมเยอะมากมายจนมาถึงจุดนี้ได้ แต่ด้วยการพลาดครั้งนั้นของรัสเซลเวสต์บรูก LA Clippers บุกสวนกลับมา และเป็นนอร์แมนพาวนี่แหละที่ยิง 3 คะแนนซวบลงไป ช่องว่างมันกลายเป็น 9 แต้มนะครับ
อืม
จากตอนแรกที่ตามอยู่แค่ 6 ถ้าเกิดเลลงไปเนี่ยก็จะเหลือแค่ 4 ไปไปมาจากจะได้
ค่ะ
2 กลายมาเสีย 3 ตรงนั้นเนี่ยแหละครับมันมีผลมาก
อืม
ๆ เลย สุดท้ายก็เลยทำให้ LA Clippers ค่อย ๆ ประคองตัวเข้าป้ายไปแบบระทึกมาก ๆ นะครับ 111-105 ตีเสมอซีรีส์สำเร็จ 3-3 และบัดนี้พวกเราก็จะได้รับชมเกม 7 เกมแรกของ Playoff ปีนี้แล้ว
จะบอกว่าสำหรับเกมนี้นะคะประทับใจจริงๆอะต่อให้ตูนเชียร์เดนเวอร์นักเก็ตนะให้เดนเวอร์นักเก็ตสามารถปิดซีรีส์ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่ตูนประทับใจมากๆก็คือเจมส์ฮาร์เดนคือตูนรู้สึกก็ดีใจกับตัวเขาด้วยว่าในที่สุดนะคะเขาก็สามารถดึงฟอร์มอาจจะไม่ได้100%เหมือนตอนที่อยู่ฮิวสตันร็อกเก็ตนะเพราะว่าตอนที่อยู่ฮิวสตันร็อกเก็ตตูนชอบดูฮาร์เดนเล่นมากเลยดุกดิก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 แล้วแบบทำแต้มได้อะคือวันนี้รู้สึกว่าดูฮาร์เดนเล่นแล้วแบบเหมือนมันปลดล็อกอะแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นธรรมชาติมันเข้าจังหวะของตัวเองมากหลังจากจบเกมนะคะฮาร์เดนก็บอกค่ะว่าพวกเขาไม่ต้องการกลับบ้านไม่ต้องการจบฤดูกาลเพียงเท่านี้ค่ะพวกเขาต้องการต่ออีกเกมหนึ่งในขณะที่ไทรอนลูหัวหน้าโค้ชของทีมเกมนี้ตูนขอชื่นชมจริงนะคะเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในระหว่างเกมเล่นอยู่คือดูรู้แล้วว่าจุดนี้ไม่ได้แบบดูแล้วแบบคริสตันไม่โอเคเงี้ยค่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนเลยทันทีอ่ะคือเขาคือคนที่เป็นหัวหน้าโค้ชของ
อืม ใช่ๆ อืม ไม่ได้อืม
Cleveland Cavaliers ในปี 2016 ที่ตามซีรีส์อยู่ 3-1 นะคะแล้วเขาพาทีม Cleveland Cavaliers เอาชนะ Golden State Warriors ได้คือในเกมนั้นน่ะมันเป็นเกมที่แบบแอดมินเอแบบปวดใจแบบสุดๆจริงๆแล้วก็เป็นหัวหน้าโค้ชที่ขึ้นชื่อว่าเข้าถึงนักกีฬาแบบสุดๆนะคะแล้วเขาได้รับความชื่นชมในการปรับเปลี่ยนเกมเขามานานแล้วตามข่าวหลังจากที่แพ้กลับมาเกม
สุดๆ
5 วันรุ่งขึ้นไทรอนลูโทรหาลูกทีมของเขาค่ะรายตัวเลยนะคะโทรหาทุกคนเลยค่ะเหมือนกับว่าคอยกระตุ้นค่ะ ดึงพลังการต่อสู้ของทุกคนนะคะ เพื่อให้ต่อสู้กับเกม 6 เนี่ยแหละค่ะ ในที่สุด LA Clippers ก็ทำสำเร็จจัดเกม 7 เกมแรกในฤดูกาลนี้ให้กับแฟนๆ ทุกคน แล้วก็เกม 7 ประกาศมาแล้วนะคะเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ 6 โมงครึ่งที่บ้านของเดนเวอร์ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นเกมที่เพื่อนพลาดไม่ได้เวลา 8 โมงเช้าค่ะ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Houston Rockets เราไม่รู้นะคะเพื่อนว่าเราจะได้ดูเกม 7 ที่ 2 ของฤดูกาลหรือเปล่า ดังนั้นพรุ่งนี้ค่ะ ใครยังไม่มี Payback นะคะ รีบเลยค่ะ ใครยังไม่มี NBA League Pass นะคะรีบเลยค่ะ รายละเอียดทั้งหมดตูจะทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้มีใครดูเกมกับพวกเราหรือเปล่า หมั่นไส้เอมินเอมากแค่ไหน การเชียร์ของเอมินเอนะมันน่าหมั่นไส้มากแค่ไหน ดูดิ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GDA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัวน้ำมันไส้มันไส้
วันนี้เชียร์อะไรชนะหมด